สวัสดีครับ ผมปลื้ม ผู้ร่วมพัฒนา Feeding Thailand ครับ ผมเป็นผู้ทำระบบเบื้องหลัง Backend ให้กับเว็บไซต์ Help Matcher ของ Feeding Thailand นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาตอบคำถาม ห้า ข้อที่ผมได้รับมาครับ ข้อแรกเลยที่มาของ Feeding Thailand คืออะไร สำหรับที่มาของ Feeding Thailand นั้นมาจากกลุ่มของคนหลากหลายสาขาหลากหลายอาชีพนะครับ ที่เขาเล็งไปถึงปัญหาของสังคมปัจจุบันเนี้ยที่มันเกิดวิกฤตเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเนี่ยครับ แล้วก็มีผู้ที่ขาดแคลนว่าด้วยเรื่องของอาหารเรื่องของอะไรพวกนี้ครับ เราก็เลยรวมกลุ่มกันเพื่อออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบแพลตฟอร์มที่จะมาตอบโจทย์นั้นครับ ก็เลยได้เป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาก็คือ Help Matcher ครับคำถามที่สองนะครับ ที่มาของแพลตฟอร์ม Help Matcher คืออะไร ก็มาจากเมื่อกี้แหละครับ ก็คือเราไปพบเจอคนที่ประสบปัญหาขาดแคลนอาหาร แล้วก็เป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือค่อนข้างเยอะครับ แล้วเราก็พบเจอด้วยว่าเรามีผู้ที่อยากส่งมอบความช่วยเหลือ แต่เราไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อระหว่างผู้ที่ต้องการให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ต้องการรับความช่วยเหลือนั้นได้ เราก็เลยต้องการจะสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อที่จะจับคู่ครับ ให้กับให้ผู้ที่อยากมอบความช่วยเหลือ ส่งมอบความช่วยเหลือให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนั่นเองครับ แล้วแพลตฟอร์มนี้มันมันดียังไงครับ มันก็มาจากปัญหาครับที่ถ้าเกิดว่าเราไปโพสต์ออนไลน์อย่างเงี้ยครับว่าเราต้องการรับความช่วยเหลืออย่างนี้อย่างนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นข้อมูลเท็จหรืออะไรแบบนี้ได้ครับ เราก็เลยอยากทำแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อให้รับรองว่าข้อมูลอ่ะมันมันจริงครับ คือเราเราทำแพลตฟอร์มเพื่อให้มันทางการขึ้นแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ง่ายครับ ข้อมูลเท็จก็จะปลอมแปลงได้ยาก เราจะมีการเก็บเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรแบบนี้ครับคำถามต่อมาครับ บริจาคอะไรได้บ้าง ก็คำถามนี้ก็คือขึ้นอยู่กับผู้ที่ต้องการบริจาคกับผู้ที่ต้องการรับบริจาคเลยครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเนี่ยเขาก็อาจจะมีปัญหาที่แตกต่างกันไป เช่นบางคนขาดแคลนอาหารขาดแคลนสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งเขาก็สามารถแจ้งมาในระบบได้สำหรับผู้ที่ให้เนี่ยเราก็ไปดูว่าแบบไหนที่ตรงต่อความสามารถเราที่จะไปให้เขาได้ครับ แล้วเราก็บริจาคได้ อันนี้ก็จะเป็นแล้วแต่ครับ ก็คือต้องคุยกันเองระหว่างแต่ละคู่ครับคำถามที่ข้อที่สี่ <coughs> หากเราอยากช่วย เราจะเห็นข้อมูลใดบ้างเพื่อช่วยในการตัดสินใจสำหรับผู้ที่อยากบริจาคนะครับ ข้อมูลที่เราจะเห็นเนี่ยแบ่งออกเป็นสามแบบครับสาม สามข้อมูลครับ ข้อมูลอย่างแรกเลยก็คือเราจะมองเห็น ว่าสภาพความเป็นอยู่ของผู้ที่มีประสบปัญหาเนี่ยเขาความเป็นอยู่เป็นยังไง อันนี้จะเป็นเราจะให้เขาเขียนนะครับว่าประสบปัญหาเนี่ย เช่นตกงาน มีครอบครัวมีลูกมีหลานมากมายครับ อะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลข้อแรก ข้อที่สองเนี่ยก็คือ ต้องการอะไร สำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเขาก็จะเขียนเช่น ช่วงนี้ขาดแคลนอาหารต้องการให้นมเด็กอะไรแบบนี้ครับ เราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาต้องการนมเด็กอย่างเงี้ยครับ แล้วข้อที่สามคือเราจะใส่ที่อยู่ของเขาแล้วก็ช่องทางติดต่อลงไปด้วย สำหรับผู้ที่แบบว่าอยากจะติดต่อคนที่อยู่ใกล้บ้านจะได้มอบสิ่งของให้ได้ง่าย แบบนี้เราก็จะสามารถมองเห็นได้ครับว่าผู้ที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ย ตรงนี้เป็นเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ครับ จากข้อมูลทั้งสามอย่างที่ผมได้กล่าวไปเนี่ย ผมหวังว่าก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ช่วยในการตัดสินใจได้ดีครับ คำถามข้อสุดท้ายครับ Feeding Thailand เนี่ย Help Matcher เนี่ย มันแตกต่างจากระบบอื่นๆยังไงครับ มันแตกต่างจากแพลตฟอร์มให้บริจาคอื่นๆยังไง คำถามนี้ผมก็ตอบได้เลยว่า เพราะเราเนี่ยเชื่อว่าการบริจาคเนี่ยไม่ใช่แค่การให้สิ่งของครับ ไม่ใช่ว่าคนผู้ที่ให้มีของจะให้ก็ให้ผู้ที่รับ ผมเชื่อว่าการบริจาคเนี่ยมันมาจากใจครับ ผู้ที่ให้เนี่ย ไม่ใช่แค่ให้สิ่งของกับผู้ที่รับ แต่เขาส่งมอบกำลังใจ ส่งมอบความรู้สึก เข้าถึงผู้ที่รับ จะเห็นได้ว่าเหตุการณ์สถานการณ์พวกนี้ครับ มีคนหลายคนมากที่ประสบปัญหาแบบนี้ครับ แล้วก็ ผมที่เข้ามาทำงานนี้ก็เรียกว่า ทำทำในนามอาสาเลยครับ ก็คือไม่ได้หวังผลกำไรอะไร ผมคิดว่าการที่คนหลาย ๆ คนที่มีความพร้อมในการที่จะมอบสิ่งต่างๆ ให้กับผู้ที่ขาดแคลนเนี่ย มันช่วยให้สังคมเราดีงามครับ แล้วผมอยากส่งต่อพลังนั้นไปให้มันยั่งยืนครับ ก็เลยคิดว่าแพลตฟอร์มนี้แหละครับ เป็นจุดที่จะทำให้เราสามารถ ส่งมอบกำลังใจ ส่งมอบความรู้สึก เพื่อช่วยเหลือเพื่อนเราได้ครับ ผมก็ในโอกาสนี้ก็อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆมาช่วยกันร่วมบริจาคในแพลตฟอร์มเราครับ ขอบคุณครับ